เออสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะฮะ ตอนนี้ผมก็ไม่มีอะไรจะทำนะ จะมาซื้อของนะเนื่องจาก
เย็บ
แม่งเน่านะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวต้า
อะไรครับ อะไรครับ
เฮ้ย
ต้า
กูแลกไปแล้ว
เดี๋ยวนะกดไปเข้าร้านไอจีจีหลุดทันที
นะฮะ อ่า ก็แนะนำว่า เอ้ยเห็นไอ้ทาทานเมมอนนะ ที่มันเขียนว่า จี จี นะ อย่าไปเข้านะ เข้าปุ๊บนี่หลุดทันทีนะฮะ บอกไว้ก่อนนะ
ลองลองสาคูให้ดูครับ
อย่า มันไม่ดีครับ เดี๋ยวเขาต้องสาธิตก่อนนะ เนี่ย ไอ้เนี่ย ตัวที่ขึ้นว่า จี จี เนี่ยหลุดแน่นอนนะ แล้วบางร้านที่จะไม่ขึ้น จี จี ก็อาจจะหลุดได้นะฮะ นี่ ไอ้ ไอ้นี่แหละ นี่ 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 แต่ถ้าเข้ามากๆก็มีสิทธิ์หลุดได้นะฮะ
แล้ว คุณ
นี่ อย่างเช่นร้านนี้ก็ไม่หลุดนะ อันนี้ดูเอาไม่หลุดนะ ชัดเลยไม่หลุด
ต้าชวนตีมาหน่อย
ไอเอิร์ธอะ
มึงเป็นหัว
อ้าวไอ้สัส
ชวนตีมาหน่อย
ไม่บอกกู เออ ไปแล้ว ชวนไปแล้ว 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 แม่งหลุดนะ ใครจะสาธิตครับพวกมึง เร็ว กูตากล้อง
อ่ะครับเดี๋ยวผมสาธิตเองครับ
มาแนวหนึ่งนะฮะเนี่ย
เดี๋ยวหนึ่งฮะ
ตรงนี้นะฮะ
ตอนนี้ตรงนี้
มาสาธิตให้ดูนะ ว่ามันจะหลุดหรือเปล่า
ดูนะฮะ
ร้านนี้ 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 มาร้านนี้
ไหนฮะเดี๋ยวไหนวะ
ร้านนี้ตรงนี้ฮะมึงมาตรงเนี้ย
ไหนวะ
กูอยู่ตรงเนี้ย น้ำหนึ่งอะ
ไหนวะนี่ไงฮะ
เนี่ย เออ เนี่ย เนี่ยไอ้จี
ดูครับ
จี เนี่ย
ดูครับ
หนังสือนะครับ กด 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 จุ๊บ นาน ไปแล้ว ไปแล้ว ไอเอิร์ธไอเอิร์ธ
หลุดทันทีแล้วนี่ครับกำลังเข้าใหม่สดๆนะฮะ
อีกคนนี้อีกคนนี้ไอเอิร์ธ ไอเอิร์ธ ไอเอิร์ธ อีกคนนี้
เฮ้ยไม่เอา
เร็วเร็ว
เฮ้ย เพื่อชาติเอื้อ
มันไปอีกแล้ว นี่
ไปได้ยังไง
ฮะ กูตามไปด้วย อ๋อ เออ เออ อ่ะ ขึ้นอย่างนี้เออ
ไอ้ซ่าเพราะมึงอะทำคอมกูค้างอะ
ร้านต้องห้าม
หลุดแม่งหมดเลย
สังเกตครับเวลาเข้าครับผม
ได้ไหม ได้ไหม นี่ กลับมาต่อ
จบข่าว
กูอันว่าปิด
เฮ้ยเอามาเกมอนเราเพิ่งเห็น
ไหน ไหน แนวไหน แนวไหน
เร็วสอง
แนวสอง
เร็ว
แนวสอง
ชวนตี้
อ้า แนวสอง
นี่ไงตรงนี้เลย
ไหน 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 ไหนไหน
รับตี้สิเฮ้ยเอ้ยรับตี้สิเฮ้ย
ไหน ไหน ไหนไหน นี
นี่ไง่
เอามาเกมอน
เฮ้ยค้างอีกแล้วมันเป็นไรวะ
เฮ้ย มัน มันคนเวลอะไร
เฮ้ยสี่ทับห้าหรือสามทับห้าวะ
สี่สิบห้า คนเวลอะไรวะ เช็คดิ เก้าหก อย่า
อือหื
โอ้
อ
ไหน ไหนมึงบอกมันมีสิบขา
น่า
มันมีหกขาไอสัตว์ โอ้โห
ไม่รู้
หางนี่เรียวยาวเรียวแหลมมากเลยฮะ
นี่
ทำไมตัวคนเบลเลอร์เทิมอย่างเงี้ย
อืม
โอ้เอามาเกมอน เฮ้ย มึงอย่าโชว์ เฮ้ย ฟักตอนไหนวะ
อืม
เดียโบ เดียโบ
โอ
ตอนไหนวะ ฟักตอนไหนวะ
้ย
ฟักตอนไหนวะ
นานแล้วแหละ นานแล้ว
เฮ้ย ไปตะลุยร้านนี้ต่อเลย เออ
เฮ้ย ไอจีจีที่
จีจีอย่าไปเข้านะ
ยัง
ขึ้นหลังเลยจีจีอย่าไปเข้านะ
ร้านไหนที่มีพิมพ์ว่าจีจีอย่าไปเข้านะ
อีกรอบดิ อีกรอบดิ
เออ
อีกรอบ
แต่ผมสดผมสด
สด สด
เรียบ เอ้ย นั่นไงฮะ ไปแล้วฮะ
<laughs> บายบายครับ เฮ้ย นี่ นี่ กูจะตามไป
เออ เห็น เห็น จีจีปุ๊บ
อย่าครับ เนี่ย ถ้าคนเดินมานะ
สต็อปเลยฮะ
สมมติว่าถ้า ถ้า ถ้าคน ถ้าคนมามาจาก ดีเทอร์มินอล นะ เนี่ย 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 ตรงเนี้ย เนี่ย เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูเลย
อืม
อ่า สมมติว่า warp มาเสร็จนะ นี่ เราก็กำลังจะไปแดดเพื่อไปซื้อของสิ่งใดสิ่งสิ่งหนึ่งฮะ ตอนนี้สมมติว่าเรามีเงินประมาณร้อยกว่าทีนะฮะ เราเดินมาปุ๊บ มองซ้าย มองขวา แหม ชื่อร้านนี่แต่ละคนนี่เน่ามา นี่ ชื่อรองเท้าแม่งไม่เฟี้ยวนะ มีเราตรงมาที่ร้านจีจีฮะ มึงเดินเลี่ยงไปเลยฮะ คุณไม่ต้องสนใจฮะ เฮ้ย เอ้ย โคตรถูก เอ็กซ์ ที สามสิบห้า เอ็ม ซื้อ ซื้อเบย ซื้อเบย อ่า ก็ขอแนะนำให้ดูนะฮะ
เออ
เอา เอาอีกรอบไหม เอาอีกรอบไหม
ชนตีมันฮะ
เฮ้ยจุ๊บอื้อ หลุดอีกแล้ว อื้อ ลาก่อนครับ
เฮ้ยดีคอสิบเอ็ม
สวัสดีท่าน สวัสดีท่านผู้ชมครับ
โด
สวัสดีครับ